สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ ไปฮอดโรงเรียนบ่น้อ หรือแม่นไปรอผู้บ่าว ขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้านตั้งแต่เช้าๆ ไปเรียนบ่น้อน้องสาว หรือไปมีบ่าวอยู่นำเถียง เรื่องจริงนะ สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนบ่น้อลา อ้ายเหลียวเบิ่งเวลา สมาคือใกล้สิเที่ยงอีหลี บอกว่าไปเรียน ที่แท้ไปลี้อยู่เถียง นัดผู้บ่าวไปนั่งเคียง หัวซบกันอยู่กลางทุ่ง ซบกันอยู่ทำอะไร ระวังใจอย่าฟ้าวเป็นไปหลายต่าง อ้ายรู้โตนพ่อแม่นางทางบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากกายทั้งใจหวังพึ่งโฉมยง สาวเรียน ม. คิ้วโก่ง จะมัวน้ำเว่งอย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้า พอตกแลงลงมา อ้ายเห็นแต่พากันเที่ยวไปนำแน่ ขี่มอเตอร์ไซค์ปั๊มปั๊มกอดกันปานว่างูเขียว ขอเงินแม่ใส่ลูกเดียว อ้ายคิดนำเจ้าแท้น้อ เอ๊ะ เอ๊ะ สเต็ปต้องมาละ